ช่วงคนไทยหัวใจเกษตร ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ ปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้ เรามาเยือนถิ่นนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นชุมชนโบราณ มีหลักฐานปรากฏมานับพันปี ภาชนะและเครื่องใช้ในการดำรงชีวิตที่ค้นพบ เช่นเครื่องมือหินใช้ในการดำรงชีวิต สะท้อนถึงการพัฒนาอันต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน จากความเชื่อในลัทธิศาสนาพราหมณ์ ควบคู่กับการตั้งถิ่นฐานของเมืองนครศรีธรรมราชทำให้ดินแดนแห่งนี้ กลายเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมอินเดียในคาบสมุทรภาคใต้
มหาเดวายดีมหิตโน รุดดะประโชดยาโอมตยัมบะคัมยะจามเห
เป็นอะไรที่อิงไม่เคยเห็นนะคะ และอิงก็คิดว่าคนไทยหรือท่านผู้ชมที่ชมรายการอิงอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คงจะมีความรู้สึก ปิติ เล็กๆ หรือยิ่งใหญ่เหมือนอย่างที่อิงรู้สึกไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่อิงไม่เคยเห็นพิธีพราหมณ์แบบไสยวนิกายแบบนี้มาก่อน เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เห็นการประกอบพิธีกรรมการสวดมนต์หรือการบูชาองค์พระศิวะหรือองค์ศิวลึงมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด ของพ่อพราหมณ์นี่เป็นไสยวนิกาย
ครับ
รุ่นที่เท่าไหร่คะ
รุ่นหลังสุดนี่จากคุณตาที่เป็นพราหมณ์หิ้งอยู่กับพ่อท่านคล้าย และท่านก็ได้หายไปจากโลกนี้โดย ไม่ทราบว่าไปอยู่ณที่ใด ผมก็จะได้สังนี้รับมาจากคุณตาครับ
การเป่าสังหมายถึงอะไรคะ
การ เชิญ เทวดามารับรู้ว่าเป็นพิธีกรรม ของทางสายพราหมณ์ครับ
ค่ะ การเป่าสังเขาเรียกว่าสังเนี่ยค่ะ
ครับ
ต้องเรียนไหมคะเพราะมันยากนะคะไม่ใช่ทุกคนเป่าได้
ครับ ครับ
เรียนจากไหนคะ
ก็ของผมมาโดยบรรพบุรุษคือเป่าสังนี้ใครๆก็เป่าได้แต่ว่าต้องมีคาถาควบคุมโดยการท่อง โอมหรือว่าคาถาที่ควบคุมจะพิธีการอันใดเราก็ต้อง นึกในขณะที่เป่าสังเนี่ยครับเริ่มต้นก็เป่าปูนก็ต้องมีโอมกำกับข้างในผู้ที่รู้ผู้ที่ฟังเสียงเท่านั้นที่รู้ว่าสังนี้เป่าไปเป็นการอันใด
สำหรับท่านผู้ชมตอนนี้ถือว่าเป็นโชคเป็นสิริมงคลที่พ่อพราหมณ์นะคะจะเป่าสั่งเพื่อให้พรท่านที่อยู่หน้าจอตอนนี้ก็ขอให้รับพรพร้อมๆกันค่ะ
ผมทำตามพรลิงตามวาระจิตตามบรรพบุรุษที่ทำมา ถือเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด ขอจิตมุ่งมั่นต่อมหาเทพก็สำเร็จทุกประการครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณ ที่พาเรามาเรียนประวัติศาสตร์ของเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งเชื่อนะคะว่ายังคงมีอีกหลายท่านที่ไม่เคยล่วงรู้ในเรื่องราวเหล่านี้อย่างแท้จริง